ต้องดูครับว่า
จังหวะไหนควรเร็วจังหวะไหนควรช้าควรเร็วอ่าท่าน Primmie
ทารอนสู้ๆนะครับผม
เออไง คณะท่านคนเดียวนะครับ
ไม่เอาด้วยเลขกลก็ต้องได้ด้วยมนต์คาถา
อาจจะต้อง all in เลยครับเพื่อจะได้ราวนี้กลับมาครับทารอน
เออ
เอสเอฟก่อนหนึ่งจังหวะนี้มาจิตบอยโดนไปอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วไง
อ้าว
Primmie Primmie หนึ่ง Primmie สองพิมมี่
พี่เมย์พี่เมย์โอ้โหเรนโบว์คลัสเลยครับพี่เมย์ครับพาทารอนปิดแบบคารอนไปได้แบบสวยงามเหลือเกิน
เหมือนทีมงานเขา
โอ้ย
เขารู้ว่าช็อตนี้ทารอนจะได้เหมือนกันนะ
โอ้โหบีไม่ปล่อยเลย
เออทีมงานเขาชิงเปิดไฟให้เราแบบว่ารู้เลยว่าแบบว่าเรานี้ทารอนได้นะครับมา
น่าจะชมจริงๆครับเมื่อสักครู่นี้ครับ Primmie ครับช็อตสุดท้ายที่อาจจะไม่ได้พูดนะเพราะว่ามันมันมัวแต่หายไปแล้ว
นะ ใช่สิเพราะว่าแบบเมื่อกี้
โอ้โห
เออ
คือจังหวะช็อกอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ้ยยังไงก็เสีย
ครับผม
ไม่น่าได้ครับผมแต่ Primmie ครับผมคลัชสำเร็จเป็นน่าจะเป็น moment ที่ดีที่สุดใน
โอ้โห
รอบนี้เลยนะ
เป็นพลังบัฟของพี่คนเมื่อกี้นี้
ดูแฟน
อ่า
ที่ชูป้ายว่าท่านพิมมี่
คลับทีวัน
อ่า
โอ้โหมาเลย
งง
อันนั้นรู้ซีนกว่า
นั่นนะครับเนี่ยครับไฮไลท์เลยครับอ่าเดี๋ยวลองดูกันครับโห
อ๋อ
ดูดิฮะ
ลันทุ่งไปทีหนึ่งครับวันนี้
โอ้โหคนลุกฮะ
นี่ให้ชอบอันดับหนึ่งของแปซิฟิกนะครับกิลัว
อันดับสองคือ Primmie นะ
ครับ